อันนี้ผมกสิพาเบิ้งเฉพาะโซนนี้นะครับพี่น้องนี่ นี่
เก็บไว้พร้อมครับเก็บไว้พร้อม
อันนี้บากาชมพู่ที่เกิดจากต้นเพิ่นนะครับว่าเป็นว่าเป็นเอาใส่ถุงมาห่อยไว้เด้ครับนี่
ครับนี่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 ครับ
นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ป๊าดแหมหน่วยเต็มหน่วยใหญ่ดีครับพี่น้อง
นี่ครับ ครับ
นี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับใครอยากเยี่ยมชมสวนมาซื้ออยู่หน้าสวนเลยครับ
สามสิบบาทครับ
ถูกถูกสามสิบบาทครับโลนึงครับผมเนาะ
นี่ครับนี่ครับเนี่ยปัญหาเนี่ยครับ
นี่ บัดนี้ผังแม่แมงทองมามา
มายังแล้วเฮาเฮาต้องปิดทีมก่อนนี่อันนี้ปิดทีมครับอันนี้คือว่าสินค้าบ่มีคุณภาพ
ของเฮาถิ่มเลย
เฮาเอาทีมครับนี่ขายโลสามสิบบาทครับ
โลสามสิบบาทขึ้นละ
เพราะว่าเฮาขายว่าแพงอยู่ตลาดโลห้าสิบหกสิบเฮาบ่เฮาบ่ได้เน้นจ้ะคือเฮาเน้นให้ลูกค้ามาหาสวนเฮา
อ๋อ อืม
อันมาซื้อสามสิบบาทนี่ได้กินพร้อม
ครับ
หันซื้อหลายๆได้แถมพร้อมครับ
อืม
โลนึงอยู่นี่มุงเทียมีสิบสองขีดพุ่นเด้ครับบ่แม่นสิบขีดเด้
ครับ เห็น ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงครับผมช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมนี่ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่สวนชมพู่นะครับผมพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองเดิ่นตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับผมนี่มาดูนะครับว่าชมพู่ดกมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของสวนกันครับว่าการ ทำสวนชมพู่นี้ทำอย่างไรแล้วก็มีเคล็ดลับยังไงทำให้ลูกดกได้ขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปสอบถามกับเจ้าของสวนกันครับ ครับสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ซื้อคุณพี่อีหยังครับ
ผมชื่ออันธงชัยชอบแก้วกลางครับอยู่บ้านหนองเดิน
ลุงชัย
อันอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเฮาแหละครับ
อ๋อ
อันตอนนี้ก็เฮ็ดสวนชมพู่ครับชมพู่ชมพู่นี่ก็เอิ้นชมพู่ทับทิมจันทร์ครับ
ครับผมอันนี้เป็นอันนี้เป็นพันธุ์ทับทิมจันทร์นะครับเนาะ
อันใดมา ครับทับทิมจันทร์มาจากจันทบุรีไปแล้วครับนี่ครับกำลังอันนี้กำลังแดงครับอีกประมาณ
ครับผม ปาดดก มันคือดกเลยครับพี่เบิ่งหน่อย
ดกมันต้องมีเทคนิคครับ
โอ้ดกนะครับเนาะ
โอ้มันต้องมีเทคนิคมันมีอันนี้ถือบางเห็บนะครับถือบางเห็บหมู่บ้านนี่ได้ปิดทีม
โอ้มื้อนี้วันที่ห้ามื้อวานนี้ฝนตกบักเห็บลงนะครับเนาะ
ครับครับครับอันนี้อันนี้ก็ถือบางเห็บด้วยครับมันมันลนน้อยนึงมาครับถ้าจะมาเช็คสวนครับ
มันโลนนะครับเนาะ เบิ่งนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่งครับนี่ดกอีหลีเด้ครับนี่
นี่ครับครับ
อันนี้มันเป็นลูกนี่ได้โดนไปครับใกล้ๆขายได้ไหมครับนี่
อันนี้ประมาณอีกอันนี้อีกสิบห้าวันครับนี่
อ๋ออีกสิบห้ามื้อ
ที่กินงานสิบห้ามื้อไม่เต็มที่แต่ว่าเขาขายก็ อีกสิบวันก็เริ่มแล้วครับ
อ่าครับผมบัดนี้พื้นที่ทั้งหมดอยู่นี่ของพี่นี่เฮ็ดสวนชมพู่อยู่นี่ทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ห้าไร่ครับ
หาไร่เนาะครับเนาะเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งบักอ่าชมพู่นี่ดกดกอีหลีเด้อครับนี่
ครับ ครับในในร่องสวนก็มีครับในร่องสวนครับ
นี่นะครับพี่น้องนี่ บริเวณสวนชมพู่นะครับเนาะนี่ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งทางในกันครับพี่น้องวันนี้ดกอีหลีครับนี่นี่ บัดนี้
นี่ครับมาเบิ่งหน่วยกันครับครับมาเบิ่งหน่วยมานะครับครับนี่ครับเป็นหน่วย
อ่าเดี๋ยวสิแกเบิ้งหน่วยให้เด้อครับเด้อ นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งหน่วยครับผม
นี่ครับ
ลูกข้างในครับผมโอ้ลูกใหญ่เต็มดีเลยครับนี่
ครับชมพู่ กำลังเป็นริ้วครับกำลังเขาเรียกว่าลูกชมพู่เป็นคลื่นนี่ที่ว่าชมพู่มีคุณภาพครับ
ครับ ครับผม
พอชมพู่อีสานมันจะรับมันจะรับอากาศหนาว
อืม
มันจะสะสมอาหารดน
ครับ
มันมันจังแก่อันของภาคกลางมันจะรับแต่ความร้อนมันจะแก่เร็ว
อืม อืม
มันคือมันอีสานมันฟักโตครับ
ครับ
จากสามสิบวันมันจะเป็นสี่สิบห้าวันครับมันเพิ่มอีกสิบห้าวันเขาจะได้เก็บ
ครับผม โอ้หน่วยใหญ่ครับนะครับหน่วยเต็มหน่วยเต็มดีสมบูรณ์ดี
ครับหน่วยไงครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็อีกสิบมือครับ
ครับผม
อีกสิบมือก็เริ่มขายแล้วครับ
สิบเมื่อเก็บขายได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าบัดนี้ถ้าผู้ใดอยากได้ชมพู่จากสวนเฮานี่ครับเฮาขายราคาอยู่หน้าสวนนี่เท่าไหร่ครับผม
ขายอยู่สวนครับขายโลสามสิบบาทครับ
โลสามสิบบาทคือละ
เพราะว่าเขาขายว่าแพงอยู่ตลาดโลห้าสิบหกสิบเฮาบ่เฮาบ่ได้เน้นจ้ะคือเฮาเน้นให้ลูกค้ามาหาสวนเฮา
อ๋อ อืม
อันมาซื้อสามสิบบาทนี่ได้กินพร้อม
ครับ
หันซื้อหลายๆได้แถมพร้อมครับ
อืม
โลนึงอยู่นี่มุงเทียมีสิบสองขีดพุ่นเด้ครับบ่แม่นสิบขีดเด้
ครับ เห็น อ่าบัดนี้รอบนี้พี่จะเริ่มขายวันที่เท่าไหร่ครับนี่
อันจะเริ่มขายวันที่สิบครับ
วันที่สิบมีนานี่บ่ครับโอ
ครับสิบมีนาเริ่มเพราะว่ามันมันสาซาหน่อยนึงเพราะว่ามันอากาศหนาวเพราะ
้ ครับผม อ่าบัดนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ชมพู่ด้วยใหญ่ๆถูกๆไปขายต่อนะครับเนาะราคาหน้าสวนอยู่ที่สามสิบบาทครับผมเพิ่นจะเริ่มขายวันที่
ที่สิบครับ
วันที่สิบมีนานี่นะครับพี่น้องนี่
ครับอันนี้ครับนี่ครับนี่ใกล้แล้วครับนี่หน่วยไงครับ
นี่ ตำนี้ก็กินได้แล้วป่ะครับนี่
ครับกินได้แล้วอันนี้เด้อ
อ่า ชิม
ชมพู่อยู่นี่สิเนื้อแน่นเด้ครับเบิ่งเบิ่งครับบีเบิ่งครับ
เนื้อแน่นครับ อ่า
พูดครับมันเนื้อแน่นกรอบครับเนื้อแน่นกรอบครับ
โอ้น้ำต้นไหนครับผมเป็นตะกอบนี่ครับ
อันนี้ทะเลหวานครับฝนตกอยู่
ครับผม
เดี๋ยวซีมให้เบิ่ง
ครับผม เฮ้ยแต่แซ่บแถวนี้ไหม
แซ่บอยู่ครับ
ครับผมมาเด้อพี่น้องใครสนใจบากอ่าชมพู่ครับพี่น้องเนาะ
อืม ครับผม
ไปเดี๋ยวพี่พายางเบิ้งท่าน
ครับ
เบิ้งในบ่แม่นเบาเหรียญนะครับพี่น้องนี่ดกดกอีหลีเด้อครับนี่นี่
อันนี้
นี่
ครับชมพู่อยู่นี่มันมีมีสองรุ่นครับ
ครับผมอันนี้คือรุ่นหนึ่งอีก
อัน อันนี้นี่เขาเรียกว่ารุ่นสงกรานต์ครับนี่
โอ้สงกรานต์ได้เก็บบ่ครับรุ่นนี้
ครับนี่สงกรานต์เก็บครับอันนี้เริ่มประมาณสัก
อืม
สามสิบวันนะสิสวยครับ
ครับผม
เพราะว่าชมพู่หันปลูกต้นหนึงแล้วมันจะเก็บขายเบิดปี
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาอย่าเอาหน่วยมันเพราะว่าหันเฮาเอาหน่วยช่วงพฤษภามิถุนานี่ คือบ่ดีมันไปโท่มกับบักเงาะโท่มบักทุเรียนเฮาก็บ่ต้องเอาที่จริงเก็บหน่วยขายเบิดปีครับแต่ว่าเฮาถือว่าเฮาพักต้น
อ๋อ ครับหมายถึงว่าชมพู่ขณะออกลูกแล้วมันสิเก็บได้อยู่ตลอดปีแม่นบ่ครับอ๋อเป็นรุ่นเป็น
ครับครับครับเป็นรุ่นครับประมาณสี่ห้ารุ่นครับ
ครับผมครับ
คือเฮ็ดทีเดียวแล้วเลยมาครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้องนี่
นี่ครับ
ดกดกครับเบิ่งเป็นตาสะออนอีหลีครับนี่บ่แม่นเว้าเล่นเด้ครับนี่ นี่ นี่นี่ตัวนี้เพิ่นกำลังห่อไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่
อันนี้อีกสิบกว่ามือก็เริ่มขายแล้วครับเนี่ย
ครับผมวันนี้ผมถามอ่าเรื่องของการห่อชมพู่นะครับเป็นอย่างเขาก็ต้องห่อมันครับผม
ก็หนึ่งอันดับแรกเนาะ
ครับ
กันแมลงวันทองนะครับเนาะ
เออ
สองเฮาบ่ได้ฉีดยา
ครับผมโอ
หันเฮาบ่ฉีดยานี่การเพี้ยไฟไล่แดง
้ ครับ
สิ่งต่างๆเขาบ่รบกวนอันนี้เฮาห่ออย่างต่ำก็สามสิบห้าวัน
อืม ครับผม
มันสิปลอดภัยทุกอย่างเลยครับเฮาเฮากินเฮาเฮาเฮ็ด
ครับ
ให้ผู้บริโภคมี
อืมอืม
ความอยู่ดีมีสุขอันนึงเจ้าของสวนก็อยู่ดีมีสุข
ครับผม
พอเจ้าของสวนก็มีลูกเฮาก็รักษาสุขภาพเฮาเฮาก็ต้องเฮ็ด
ครับ ครับผม
พยายามเน้นความปลอดภัยที่สุดครับ
ครับผมโอ้ก็มั่นใจได้แล้วเนาะครับว่าไอ้ชมพู่จากสวนเขานี่ปลอดภัยกินแบบสบายใจเลยนะครับ
ครับครับครับ ครับส่วนนี้ได้ได้นำทุนเก่าถวายพระเทพที่มา
อ่า
ไอ้ไอ้มาแก่ไอ้ จวนแก่วุฒิด้วยครับของไอ้
ครับผม บัตรท่านเป็นพระราชทานปริญญาบัตรบ่อ๋อครับ
ครับครับครับแมนแมนครับแมน สอนได้สองปีซ้อนครับมีใบตาตั้งมาเรียบร้อยครับ
ครับผม ครับผมอ๋อไปพี่พายางมึงรอบๆสวนจะครับนี่ครับนี่ไหม
ครับผมครับ
มึงพี่น้องเป็นตาสะออนครับครับครับผมนี่ นี่ครับผม นี่นะครับเนาะนี่ อันนี้สวนชมพู่นะครับผม
นี่ครับชมพู่ทับทิมจันทร์ครับนี่ครับ
เดี๋ยวครับทางนี้นะครับนะ
อันนี้อันนี้อีก
อ่า
อันนี้อีกอันนี้ก็เริ่มเก็บขายได้แล้วครับเนี่ย
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าต้องรอรออีกนิดนึงให้ให้เขาคายน้ำก่อนครับ
นี่นะครับ ครับผม
เพราะว่ามันมีความชื้นในอากาศมีความชื้นในดินพร้อม
อืม
ต้องให้คายน้ำปั๊บมันจะเพิ่มความหวานความกรอบพร้อมครับอันนี้นี่ครับ
ครับ ครับ บัดนี้อ่าผมสิพาเบิ่งบริเวณการเฮ็ดสวนชมพู่ของอ่าคุณพี่สุระครับผมหรือว่าพี่ธงชัยนะครับเนาะนี่นะครับนี่พี่ลักษณะการเฮ็ดสวนนี่พี่เฮ็ดแบบไหนครับผม
เฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบ ถ้าเป็นที่ที่ลุ่มครับเฮาเฮ็ดเป็นร่องสวนครับ
โอ้เฮ็ดเป็นร่องสวนนะครับเนาะ
ครับยกยกยกเป็นลูกฟูกครับ
นี่นะครับ
ครับถ้าว่าหันเป็นที่ดอนเฮาก็ยกยกยกแปลงก็ได้ครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เน้นหยังมากมายครับคืออย่าให้น้ำท่วมขังก็พอ
อืม ครับผม ครับ นี่ครับพี่น้อง ไปยังไปเบิ้งเรื่อยๆครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้เบิ่งครับนี่
นี่
มันว่าบ่เสียคุณภาพดีครับเนี่ยอันนี้ก็
นี่เดี๋ยวเพิ่นสิแกะให้เบิ้งนะครับนี่
เก็บไว้พร้อมครับเก็บไว้พร้อม
อันนี้บากชมพู่ที่เกิดจากต้นเพิ่นนะครับว่าเป็นว่าเป็นเอาใส่ถุงมาห่อยไว้เด้ครับนี่
ครับนี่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 ครับ
นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ป๊าดแหมหน่วยเต็มหน่วยใหญ่ดีครับพี่น้อง
นี่ครับ ครับ
นี่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับใครอยากเยี่ยมชมสวนมาซื้ออยู่หน้าสวนเลยครับ
สามสิบบาทครับ
ถูกๆสามสิบบาทครับโลนึงครับผมถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆเขตพื้นที่ขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ย่างตลาดทางนี้แถวๆนี่แหละครับเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่สวนเพิ่นจะอยู่ทางทางโซนมาทางขอนแก่นนะครับเนาะอ่าก็
ติดอำเภอเมืองขอนแก่น
ติดอำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องนี่ใครอยากได้พ่อค้าแม่ค้าหรือประชาชนอยากจะซิมนะครับมาได้ครับพี่น้อง
อันนี้ซิมเลยครับ
น่านั่นเบิ้ง
อืม
เบิ้งพี่น้องเบิ้งอืมเนื้อเต็มดีครับอันนี้
อืม
ครับผมนี่เจ้าของสวนเพิ่นใจดีครับ นี่นะครับผมจะถ่ายให้เบิ้งบักชมพู่นะครับนี่ว่าแม่นหน่อยเด้ครับนี่ อ่าในพื้นที่ห้า
คือว่าได้สิบตัน
ครับบัดนี้พื้นที่หาอะไรนี่ปีปีหนึ่งเขาได้ผลผลิตหลายปานใดครับ
มันอยู่ที่รุ่นครับมัน
อ่า
หันรุ่นแรกก็จะได้สองสามตันแต่รุ่นนี้คือว่าผมห่อห่อไปสามหมื่นช่อ
เอาเฉพาะรุ่น โอ้สามหมื่น
สามหมื่นห้าพันช่อครับ
ครับ
สามหมื่นห้าพันช่อก็เกือบแปดสิบตันแล้ว
รุ่นเนี้ยรุ่นเดียวนี่บ่ครับ
ครับครับรุ่นนี้รุ่นนี้ห่อหลาย
เป็นเป็นตะเสืออยู่หรอครับเพราะมันดกอีหลี
แต่ว่าถ้ารุ่นต่อไปมีอีกครับกำลังออกดอกมีอีกครับนี่ครับนี่รุ่นนี้ด้วยครับ
นี่ นี่ครับ
คน
บัดนี้พวกรุ่นน้อยๆรุ่นกำลัง
นี่ครับนี่มีแต่ดอกครับ
แม่นครับรุ่นที่กำลังกำลังออกดอกก็มีด้วยครับนี่
นี่นี่นี่ดอกนี่ นี่ครับนี่ดอกเนี่ย
นี่กำลัง
อันนี้อันรุ่นนี้ไปขายใส่เดือนพฤษภาแต่ว่าเฮาบ่เอาครับ
อ๋อครับ
เฮาแต่งกิ่งเลยครับแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไปเลยครับนี่ครับนี่
รุ่น รุ่น คือรุ่นรุ่นนี้บ่เอาวันเถอะครับ
ครับครับว้าวคันไผอยากได้ก็เอาก็ได้
อืม อืมอืม
คันคือก็ขายได้คือกันแต่ว่าเฮาเฮาบ่เอาคือคือเฮาขามไป
ครับผม ครับ เอ่อถามนะครับบัดนี้ชมพู่เฮาดกบัดนี้เฮาเฮามีเคล็ดลับอยู่แม่นบ่ครับตอนนี้
ครับมีครับมี
มีเคล็ดลับเฉพาะด้วยนะครับเนาะนี่
ครับผม
นะครับเบิ่งผมสิพายางเบิ่งนี่ไอ้ บริเวณบักชมพู่นี่แหละครับพี่น้องจริงๆสวนเพิ่นหลายใหญ่อยู่เด้อครับนี่นี่ นี่นะครับบริเวณพื้นที่รอบๆสวนครับผม นี่แหละครับ บัดนี้ในร่องสวนตรงนี้ได้ปล่อยปลาปล่อยหยังบ่ครับ
ปล่อยปลาครับปล่อยปลา
ปล่อยปลาอีหยังครับเนี่ย
ปล่อยปลาบึกปลาตะเพียนปลา ยี่สบนวลจันทร์ครับเอาสารพัดแล้วเขาอยากกินหยังเขาก็ปล่อย้เอา
โอ โอ้ครับผมอยู่นี่บ่เป็นน้ำเฉพาะให้ชมพู่ซื่อๆนะครับมีปลามีปล่อยไว้ถ้ากินพร้อมครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องอันนี้ผมกสิพาเบิ้งเฉพาะโซนนี่นะครับพี่น้องนี่ นี่ อ่าบัดนี้ผมถามนะครับ
ครับผม
จังบักชมพู่ต้นใหญ่ๆต้นดกๆจังซี่นี่ อายุมันตอนนี้จังต้นนี้นี่จักปีแล้วครับผม
ต้นนี้สิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีนะครับเนาะ
ครับผม
สิบเจ็ดปีวันนี้การปลูกชมพู่นี่มันเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่จักปีครับ
ที่จริงขนาดเราปลูก บ่ที่จริงหกเดือนก็เป็นหน่วยได้ครับ
หกเดือนก็เป็นหน่วยอ๋อ
ครับสามเดือนก็เป็นหน่วยอยู่ที่เราปลูกให้เป็นระยะ เขาว่าปลูกไม่ผลปลูกชมพู่ต้องให้ปลูกที่เดือนพฤศจิกา
ครับผมโอ้ปลูกเดือนพฤศจิกานะครับเป็นอย่างครับคือปลูกเดือนพฤศจิกา
ครับครับ เพราะว่าปลูกนาแล้งเนี่ยมันจะเป็นหน่วยใช่นาแล้งมันฮอดขวบพอดี
ฮอดขวบพอดี
ครับ
ครับผม
เพราะว่าหันปลูกกันมันจะจดขวบมันจะฮอดแปะขวบปีมันจะเป็นหน่วยเร็ว
อืม
ที่จริงปีนึงก็ เต็มที่แล้วครับ
ครับบัดนี้ของพี่ปลูกในสวนเขานี่ระหว่างต้นนี่ครับห่างกันจักเมตร
ผมเอาห่างสามสามเมตรห้าสิบครับ
สาม สามเมตรห้าสิบเนาะครับเนาะ
ครับครับ
นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมสิพาอ่า ยางมึงไปเรื่อยๆครับผม
นี่ครับเป็นแมงวันทองครับหันหาบ่ฮอนี่ครับแมงวันทอง
นี่ โอ้ ถ้านี่นะครับถ้าบ่ฮอมันที่เป็นลักษณะตรงของ
นี่ครับตัวแมงวันทองครับนะ
นี่ตัวแมงวันทองนะครับเนาะ
นี่ครับนี่ครับเนี่ยปัญหาเนี่ยครับ
นี่ บัดนี้ผังแมงวันทองมามา
มายังแล้วเฮาเฮาต้องปิดทีมก่อนนี่อันนี้ปิดทีมครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้ทิ้งเลยครับคือว่ามีประโยชน์
อันนี้คือเทคนิค
ครับ
มันเป็นอย่างครับขันแมงวันทองมาเกาะ
มันที่เน่าทางในครับ
ถ้ามีแมงวันทองมาเกาะนี่มันมันเห็นเน่าทางไหนมันมันขี่ใส่บ่ให้จังไหนครับ
ครับครับครับแม่ ครับ มันสิมันสิไข่ใส่ทางในครับ
อ๋อ
ไข่ใส่แล้วเฮาก็ถือว่าสินค้าบ่มีคุณภาพ
อันนี้เขาเอาถิ่มเลย
เฮาเอาทีมครับนี่ถ้า
โอ
ถ้ามีทางแก้อยู่เฮาก็เอาใส่สารล่อครับนี่ครับ
้ ครับ นี่ครับวิธีแก้แมลงวันทองครับผม
ป้ายเขียวนี่ครับนี่ครับนี่
ให้ให้มันมาขี่ไข่ใส่ตรงนี้
บ่ครับมันมันสิแล่นแล่นใส่อันตัวสีเหลืองๆนึงว่ามันเป็นไม้ผลครับ
โอ้มันก็ติดอยู่นี่วะครับ
ครับครับแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดได้ไว้หลายๆ
โอ้ นะครับ
คันว่าเฮ็ดอันนี้คือเฮากันได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เฮาต้องปล่อยหน่วยให้เขาเจาะพร้อม
ครับผมโอ้กับปล่อยหน่วยให้ก็มี
ว่าปล่อยหน่วยให้เขาเจาะแต่เฮาต่อยหน่วยเบิดเขาจะไปเจาะในถุงเฮาครับ
ครับ โอ
เขาจะเขาจะเลี้ยงในถุงเฮาอีกทีนึง
้ ครับครับ
เฮาต้องแบ่งสรรปันส่วนกัน
อืมให้มันกินน้ำมันเถอะ
ขา ขาเขาพร้อม
อืม
ต้องปล่อยเขาเจาะพร้อม
อืมอืม
ถ้าล่วงมาเขาจะเก็บถิ่มลงให้ปลากิน
ครับ
ครับนี่ก็คือแบ่งแบ่งสรรปันส่วนให้เฮาต่อยเบิดนี่ถือว่าขยันไปบ่ได้
อืมอืมอืม
ต้องขี้คร้านหน่อยนึงก็คือจงไว้
โอ้ครับผม
ให้เขามาเจาะครับ
นี่ที่ห่อไว้นี่คืออ่าป้องกันแมลงวันทองครับนี่
ครับ
แต่ว่าห่อนี่เพิ่นบ่ได้ห่อหมดนะครับก็แบ่งให้มัน
แบ่งให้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 
อ่าแบ่งให้มันเจาะน้ำครับพี่น้องนี่
ครับให้มาเจาะน้ำ
นี่คันบ่แบ่งให้เจาะขันห่อหมดมันก็สิไปเจาะคือเก่าเพิ่นซั่นว่า
ครับแม่นไปรบกวนเขาก็เก่า
แม่นครับ นี่นะครับคือเทคนิคครับผมเบิ่งสะออนครับพี่น้อง นี่อันนี้คือต้นหนึ่งนะครับนี่อันนี้ต้นหนึ่งนี่ครับนี่นี่ งาหนึ่งก็แทบหักไปแล้วครับนี่
งานหนึ่งมันประมาณเป็นสามสิบโล
งาหนึ่งกิ่งหนึ่งสามสิบโลด้วยครับพี่น้องโดยประมาณนะครับเนาะ
ครับ นี่ครับ
นี่
ต้นหนึ่งเป็นร้อยโลครับ
ครับ นี่หนึ่งต้นก็จะประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับผมป๊าดคักอีหลีครับผม นี่ ไปไปนี่อ่าจะพาเดินดูไปอีกครับ นี่ อันนี้เพอผมดูเดินยางเบิ้งเฉพาะอ่าแถวเดียวเด้อครับนี่นี่
มีอยู่แปดแถวครับ
ครับ มีอยู่แปดแถวทั้งหมดกับสิบแบบนี้แหละครับผมผลผลิต นี่นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่า เบิ้งแล้ว คืออยากเป็นแบบนี้อยากเฮ็ดแบบนี้อยากจะได้ผลผลิตแบบนี้ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องขอมาสอบถามหรือว่าขอคำปรึกษาจากอ่าพี่สุระหรือว่าพี่ธงชัยเพิ่นก็ได้ครับผม นี่เพิ่นพร้อมให้คำปรึกษาครับ นี่แหละครับผม ป้าเป็นตะลูกยังไงสดๆอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ยาสารเคมีอย่างนะครับนี่แบบธรรมชาติเลยครับ นี่ผมสิเบิ่งไงให้เบิ่งบริเวณตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางเบิ่งตัวนี้นี่ บ่เป็นว่าจะมีเฉพาะแถวนี้เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนั้นสีแดงๆนี่คือบักชมพู่หมดเด้อครับนี่ นู่น นั่นนะครับ นี่ดกมากๆครับผม นี่ นี่แหละครับพี่น้องที่ห่อใบขาวๆนี่คือบักหมักชมพู่เหมือนแล้วครับนะ นี่นะครับ ครับผม
สังเกตข้างบนนี่บ่มีนะครับ
อืมอืม
คือชมพู่เนี่ยเขาจะห่อข้างบนครับ
เออ
ข้างบนบ่มีเพราะอย่างเพราะว่าให้เขาสร้างอาหารลงมาซอยครับ
เออผมเพิ่งสังเกตครับพี่น้อง
ครับข้างบนสิบ่มีครับข้างบนนี่จะคือปอดที่จริงต้องหน่วยดกครับ
นี่ ข้าง อืมอืม
เขาต้องปิดทิ่มให้เบิด
จริงๆนะครับบนกับมีหน่วยอยู่แม่นบ่ครับ
ครับแม้ข้างบนสิดกก็ข้างล่างแต่ว่าเขาบ่ต้องเอาคือเขาสอยทิ้ง
โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่แหละครับ
เพราะว่าเขาคือว่าให้เขาปรุงอาหาร
ครับ
หันเขาเอาไว้หน่วยหลายใบสิร่วงครับมันคือแย่งอาหารใบมันปรุงอาหารมาท่าน
อืม เมืองพี่น้อง ลูกใหญ่สวยเลยทีเดียวครับแน่นๆครับผม
ครับอันนี้มีคุณภาพก็ใส่ง่ายครับ
อืมนี่ใส่ใหญ่มันบ่ครับนี่
ครับครับบ่หาแต่จัมโบ้ครับเพราะว่าเขาขายสามสิบบาทหันจัมโบ้มันเขาต้องเฮ็ดพิเศษก็คือช่อละสามหน่วย
อืม อืม โอ
อันนี้เขาช่อละห้าหน่วยแต่ว่าเขาก็ขายสามสิบบาทแต่ว่าใส่นี่มีคุณภาพดีกว่าครับใหญ่หลายก็อวบน้ำ
้ ครับ อืม ครับผมนี่แหละครับผู้ใดอยากบักชมพู่สดๆมาเลยครับสวนอยู่บ้านหนองเดินอ่าตำบลเลาบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดสารคามครับขันเข้าไปหาซื้อกินน้ำในห้างในอย่างแพงครับผมนี่มากินมาซื้ออยู่นี่นี่
มันต้องต้องมีขวนครับนี่ขวนให้ยั่ง
อ่า โอ้ครับผม
คำว่าช่อยั่งก็คือมันสดครับ
ครับผมมาซื้ออยู่นี่นี่พอขาเราทั้งแจกทั้งแถมกับพี่ธงชัยหรือพี่สุระนายเองนะครับเนาะเป็นเจ้าของสวนครับพี่น้องบัดนี้ อ่าอีกท่านนึงครับบัดนี้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าอยากจะ มาซื้อ บักชมพู่จากสวนเฮาติดต่อได้เบอร์ใดครับ
ครับเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สอง เก้าสามโตแล้วก็สามแปดครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทิมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอีกนี่นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้บักชมพู่สดๆไปรับประทานนะครับพี่น้องนี่ก็มาเลยครับผมสวนของพี่สุระหรือพี่ธงชัยนั่นเองครับนี่ขายถูกๆครับ นี่
นี่มูนะครับมันกำลัง
นี่ อันนี้รุ่น
อารมณ์ล่มล่มตีออกว่าล่มไม้แห้งว่ามัน
อืม
เปิดถุงออก
ครับ
อันนี้ก็ก็พ่อขายแหละครับแต่ว่ามันก็กำลังแต่ว่าต้องให้อีกสองสามมือ
โอ้ ครับ
แต่ว่ามันหนักหน่วยแล้วจะงาหัก
แม่นครับเป็นตาหักอยู่ดอกเพราะว่ามันดกคักอีหลีครับ
<laughs> หนักหน่วย เขาดกเป็นร้อยกิโลครับ
แม่น นี่ขนาดพายุเข้าเมื่อวานนี้เด้อครับนี่
แต่ว่าดวงดีอยู่มันบ่หักหลาย
แม่นครับ
อันนี้ก็แม่นเบิดหักเบิดกันครับนี่เพิ่น
ครับผม
เพราะว่ามันถ้าต้องแต่งฝ้าวแต่งหน่วยแล้วนะครับ
อ๋อครับ ครับผม อ่า ครับเจ้าไหนคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะ ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงครับผม รับรองผมจะมี อ่า สาระความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรมาฝากทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ที่สวนชมพู่ของพี่สุระหรือพี่ธงชัยแห่งนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ